สวัสดีค่ะ Topsib เบียน โลกเรากว้างใหญ่ไม่พอ ยังมีสารพัดรายละเอียดยิบย่อยอีกเพียบ จึงไม่แปลกที่จะมีการค้นพบสิ่งต่างๆกันได้ตลอด แต่หากเป็นสถานที่ดังต่อไปนี้ บอกไปใครจะเชื่อว่ามีจริงๆหรอ เพราะมันทั้งแปลกและน่าเหลือเชื่อเกินไป จนนึกว่ามาอีกโลกหนึ่ง ส่วนจะมีที่ไหนที่ทำให้ใจระทึกบ้าง ไปดูกันเลย ระฆังโลกันใต้น้ำ หากดำลงไปในถ้ำซีโนเต้ ระดับความลึกราวๆ 54 เมตร รับประกันว่าคุณต้องตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มีรูปร่างคล้ายระฆังหรือกรวยเรียงกันเต็มไปหมด หูย เหมือนลงนรกมาเลยอะค่ะ จึงไม่แปลกที่หลายคนเรียกมันว่าระฆังโลกัน แต่ไม่ต้องตกใจไปนะ จริงๆ แล้วเจ้านี่คือหินงอกหินย้อยในถ้ำใต้น้ำที่เอลซาโปเต้ ประเทศเม็กซิโก เกิดจากการก่อตัวของแคลเซียมคาร์บอเนต รวมไปถึงสาหร่ายและแบคทีเรียจากน้ำทะเลที่ไหลมาผสมกับน้ำจืด และก่อตัวจนออกมามีรูปร่างอย่างที่เห็น ทั้งนี้นักวิจัยได้ลองวิเคราะห์อายุ พบว่าเจ้าระฆังเหล่านี้เริ่มเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 5,000 ปี และยังคงก่อตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นความพิศวงบนโลกที่หาดูได้ยาก เพราะหากดำน้ำไม่ชำนาญพอ ก็ไปไม่ถึงเหมือนกัน Arctic Henge เสาหินประหลาดแบบนี้ ใครเจอคงคิดว่ากำลังหลงไปในเทพนิยายแน่ๆ ใช่ค่ะ เพราะจริงๆ แล้ว Arctic Henge ได้แรงบันดาลใจมาจากบทกวีพื้นเมือง ในคอนเซปต์คนแคระทั้ง 72 ตน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในแต่ละฤดูกาล แม้จะเรียกว่า Arctic Henge แต่ไม่ได้มีอายุใกล้เคียงกับ Stonehenge เลย เพราะเพิ่งมาสร้างเมื่อปี 1996 บริเวณทางตอนเหนือของไอซ์แลนด์ ถึงแม้จะอยู่ไกลเมืองไปสักหน่อย แต่ถ้าได้ไปลองแล้วอาจจะติดใจในความสวยงาม เพราะหากไปในช่วงที่สามารถเห็นแสงเหนือด้วยนะ บอกเลยว่าความมหัศจรรย์อยู่แค่เอื้อม หรืออย่างน้อยที่สุด แค่ได้เห็นแสงอาทิตย์ผ่านช่องหินก็ถือว่าคุ้มแล้วค่ะ ถ้ำฟิงเกิล เห็นครั้งแรกถึงกับอึ้งเลยว่าสถานที่แห่งนี้มีจริงด้วยเหรอ บอกเลยว่ามีจริงๆ ไม่อิง Photoshop โดยมันอยู่บนเกาะใกล้ชายฝั่งสกอตแลนด์ ด้านในเป็นถ้ำหินบาซอลต์ ความลึก 82 เมตร พร้อมกับเสาหินสูงต่ำคละกันไปอย่างน่าพิศวง ทั้งเหลี่ยมและมุมมีองศาเป๊ะ สอดคล้องกับตำนานของชาวไอริช สกอต และเซลติกโบราณ ที่กล่าวถึงถ้ำน้ำเสียงเพลง และชิ้นส่วนท้ายสะพานที่ยักษ์สร้างด้วย โห มหัศจรรย์มากๆ แต่หากเป็นเชิงวิทยาศาสตร์ จริงๆ แล้วเสานี้น่าจะเกิดจากการแข็งตัวของลาวา และถูกน้ำทะเลกัดเซาะจนมีรูปร่างสวยเป๊ะ หากโชคดี บางทีก็อาจได้ยินเหมือนเสียงเพลงเพราะๆดังออกมาต้อนรับด้วย ว้าว ความมหัศจรรย์ของจริงเป็นแบบนี้เองสินะ ดวงตาแห่งไฟ ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ดาวดวงอื่นแต่อย่างใด มันคือสถานที่จริงบนโลก อยู่บริเวณอ่าวเม็กซิโกนี่เอง มีลักษณะเป็นวงแหวนไฟลุกโชนขึ้นมาบนผิวน้ำเหมือนกับดวงตา จนมีคนตั้งฉายาให้ว่าดวงตาแห่งไฟ ขณะที่บางคนก็เรียกมันว่าประตูสู่นรก แต่ทางนี้ไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะไปเยือนได้บ่อยๆ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ท่อส่งแก๊สใต้น้ำรั่ว และเกิดการเพลิงไหม้ขึ้นมาบนผิวน้ำต่างหาก ตามข่าวเล่าว่าเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า 5 ชั่วโมงเลยกว่าจะระงับเหตุเพลิงไหม้ทั้งหมดได้ แม้ว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ที่แน่ๆเหตุการณ์นี้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตเลยล่ะ บ้านตุ๊กตาสุดหลอน ใครๆก็ชอบตุ๊กตา แต่ว่าถ้าเอามาตั้งหรือห้อยโชว์แบบบ้านสองหลังนี้ ยังไงก็ต้องมีคนวิ่งหนี อย่างหลังแรกที่เวเนซุเอลา เจ้าของบ้านได้เอาตุ๊กตานับร้อยตัวมาวางเรียงไว้ที่ระเบียงบ้าน ซึ่งแต่ละตัวสภาพดูเก่ามากๆ ยิ่งมันกระจุกรวมกันเยอะๆก็ดูเหมือนบ้านผีสิงเข้าไปใหญ่ ทั้งที่จริงแล้วบ้านหลังนี้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์แท้ๆ ส่วนอีกหลังหนึ่งในสาธารณรัฐเช็กก็เอาเรื่อง น้องๆแต่ละตัวถูกห้อยต่องแต่ง บางตัวแขนหรือขาขาดหายไป สืบไปสืบมาพบว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นผู้รวบรวมตุ๊กตาถูกทิ้งมาชุบชีวิตใหม่เฉยๆเท่านั้น ใครมองว่าน่ารักก็เชิญเลย แต่แอดขอบายนะ ทนกับสายตาที่จับจ้องมาไม่ไหวจริงๆจ้า บ้านเดี่ยวในเขาโดโลไม หากใครไปเยือนแถวเทือกเขาโดโลไมในอิตาลี อาจจะไม่ได้เพลิดเพลินกับความสูงและเสียวอย่างเดียว แต่ยังต้องตะลึงกับบ้านเดี่ยวหลังน้อย ที่ซุกตัวอยู่ภายในภูเขา หรือเรียกกันว่าบุฟฟาดิเปเลโล แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่พวกเราเท่านั้น แต่บ้านหลังนี้มันสร้างความมหัศจรรย์แก่ผู้พบเห็นมานานกว่า 100 ปีแล้ว โดยไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของ เชื่อว่ามันอาจถูกสร้างขึ้นโดยทหารอิตาลีในช่วงปี 1914 ถึง 1918 และต่อมาก็ถูกใช้เป็นที่พักอาศัยของนักปีนเขา แต่หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์หิมะถล่มทำให้ตัวบ้านได้รับความเสียหาย และถูกปิดไว้ไม่ให้มาพักอาศัยอีกเลย ถึงแม้จะใช้พักอาศัยไม่ได้ มันก็ยังเป็นจุดชมวิวบนเขาอีกแห่ง เอาเป็นว่าถ้าใครได้ไป อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดด้วยล่ะ แม่น้ำแดง ต้องบอกก่อนว่าภาพแม่น้ำสีแดงแห่งกุสโกนี้ ไม่ใช่การตกแต่งรูปแต่อย่างใด มันคือของจริง และสามารถเห็นได้ชัดเจนในช่วงฤดูฝนด้วย อย่าเพิ่งตกใจ นึกว่าเกิดเหตุการณ์สยองขวัญ แต่มันคือแร่ธาตุและหินทรายที่เต็มไปด้วยเหล็กออกไซด์จากภูเขาสีรุ้งที่ชื่อว่าปาโกโย หากฝนตกหนัก แร่ธาตุจะถูกชะล้างลงมา ส่งผลให้แม่น้ำเป็นสีแดงหรือชมพู ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนด้วย แต่หากเป็นฤดูอื่นๆ น้ำก็จะเป็นสีขุ่นตามปกติ ดังนั้นหากคุณอยากไปเห็นกับตา ต้องไปในช่วงธันวาคม ถึงมีนาคม ซึ่งเป็นฤดูฝนของที่นั่นเท่านั้น และอย่าลืมระวังตัวด้วยล่ะ เพราะกระแสน้ำแรงมากค่ะ สโตนเฮนจ์แห่งโรมาเนีย อึ้งกันไปเลยสิว่าสโตนเฮนจ์บนโลกไม่ได้มีแค่ที่เดียว เพราะที่โรมาเนียก็มีสิ่งก่อสร้างคล้ายกัน นั่นก็คือป้อมซามิเซเจตุซาเรเจีย สร้างขึ้นจากหินในสมัยอาณาจักรดาเชียน หรือราวศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสตกาล บนพื้นที่ประมาณ 30,000 ตารางเมตร แม้จะบอกว่าเป็นป้อมปราการ แต่ดูเหมือนฟังก์ชันของมันจะไม่ได้มีไว้ป้องกัน เนื่องจากมีข้อมูลว่าจริงๆ แล้วชาวดาเชียนอาศัยอยู่รอบนอกป้อมนี้ต่างหาก เอ้า เป็นงั้นไป ไม่เพียงเท่านั้น ภายในยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงส่วนที่น่าจะเป็นนาฬิกาแดดอยู่ด้วย น่าเสียดายที่หลังจากกองทัพทหารโรมันเข้าโจมตีและทำลาย เลยทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างของที่นี่หายเรียบ และเหลือไว้แต่ปริศนาให้เราหาคำตอบกันต่อไป บ่อน้ำชิโรกาเนะ ความสวยใสสีฟ้านี้ไม่ได้มีแต่ในหนังเท่านั้น มีจริงๆที่ญี่ปุ่น ชื่อว่าบ่อน้ำชิโรกาเนะ อยู่ในเมืองบิเอะ โดยมีต้นเบิดยืนต้นตายประดับอยู่ ยิ่งเพิ่มความน่ามหัศจรรย์ เหมือนบ่อน้ำอมตะให้ที่นี่เข้าไปอีก ต้องบอกก่อนว่าบ่อน้ำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เป็นบ่อที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อป้องกันโคลนถล่มจากภูเขาโทคาชิ ไม่ให้ไปถึงเมืองใกล้เคียง แต่หลังจากการสะสมของแร่ธาตุภายในบ่อนานๆเข้า ทำให้น้ำที่ควรจะเป็นสีใสๆกลายเป็นสีฟ้าสารพัดเฉดตามแสงแดดและฤดูกาล ขอเตือนนิดว่าอย่าให้ความสวยหลอกเอา เพราะสภาพน้ำเป็นพิษ ไม่สามารถลงไปแหวกว่ายได้ตามใจชอบ เอาเป็นว่าดูแต่ตา มืออย่าต้องดีกว่านะคะ ดิเอโกกาเซีย เกาะเล็กๆที่ชื่อไม่ค่อยคุ้นนี้ มี location อยู่แถวมหาสมุทรอินเดียตอนกลาง หากมองมุมสูงจะเห็นว่าสวยงามมากๆ ตรงกลางเป็นน้ำทะเล ล้อมรอบไปด้วยแผ่นดิน และวงนอกเป็นน้ำทะเลอีกทีหนึ่ง จัดว่าเป็นความมหัศจรรย์ที่หาดูได้ยากเลยทีเดียว และถึงในปัจจุบันจะอยู่ภายใต้การปกครองของสหราชอาณาจักร แต่ในช่วงราวปี 1939 ถึง 1945 ที่นี่เคยเป็นฐานทัพของสหรัฐมาก่อน โดยทางสหรัฐยกให้สหราชอาณาจักรหลังจากการต่อสู้สิ้นสุด น่าเสียดายที่สถานที่แห่งนี้ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไป ยกเว้นว่าจะเป็นทหาร หรือบุคคลที่ได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษแล้วเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ แหม ห้ามสักขนาดนี้ ใครยังกล้าอยู่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว น้ำพุโซดา ต่อไปนี้การดำน้ำจะว้าวกว่าที่เคย ถ้าคุณได้ไปลองน้ำพุโซดาใน Secret Bay ทางตะวันออกเฉียงใต้ของฟิลิปปินส์ ซึ่งหากลงไปใต้น้ำจะพบว่ามีฟองอากาศพุ่งขึ้นมาจากพื้นทะเลต่อเนื่อง หรือไม่ก็หมุนวนจนเหมือนตกลงไปในถังโซดาเลยล่ะ แต่แน่นอนว่าไม่ได้มีใครไปทำเครื่องดื่มซ่าหกใส่ เกิดจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใต้พื้นทะเลที่ผุดออกมา เนื่องจากบริเวณดังกล่าวอยู่ใกล้กับภูเขาไฟตาเอานั่นเอง แต่ใช่ว่าจะลงไปเล่นได้นะ เพราะนักดำน้ำที่ลงไปสำรวจกล่าวว่าที่นั่นมีความเข้มข้นของแก๊สมาก ราวๆ 95,000 ต่อ 1 ล้านส่วน เมื่อสัมผัสนานๆจะเกิดอาการคันตามผิวหนังและใบหน้า รวมไปถึงส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตใต้น้ำอย่างพวกปะการังด้วย เข้าข่ายสวยแต่อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย Dead Fly ภาพเนินทรายสีส้มแดงตัดกับต้นไม้ที่ยืนต้นแห้งตายนี้ ไม่ใช่ Photoshop แน่ๆ แต่เป็นของจริงในอุทยานแห่งชาตินาอิบนอคลาฟที่มีฉายาว่าสถานที่แห่งการไม่หวนคืน หรือไปไม่กลับหลับไม่ตื่น เพราะที่นี่แห้งแล้งมากๆ แทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆ ขณะที่ทางตอนกลาง แม้จะมีแม่น้ำเข้าในพื้นที่บ้าง แต่ดินก็แห้งแข็งเหมือนพลาสติก และก็มีแต่เกลือทำให้ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆพากันเดสมอลเล่ไปหมด ยกเว้นบางชนิดที่เติบโตได้ด้วยละอองหมอกตอนเช้าเท่านั้น แต่เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนบริเวณนี้เคยเป็นปลายน้ำของแม่น้ำซอชับ จนกระทั่งราวๆ 900 ปีก่อนเกิดภาวะแล้ง จึงส่งผลให้ที่นี่ค่อยๆ แห้งขอดไป ด้วยความสวยงามและมหัศจรรย์ของเนินทรายและต้นไม้ยืนต้นตายทำให้ที่นี่กลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใครๆก็ต้องมาเยือนสักครั้งนั่นเอง น้ำตกแมวน้ำ ใครเป็นทาสรักของเหล่าแมวน้ำอุ๋งอุ๋งและอยากเจอน้องๆแบบฝูงใหญ่ สภาพอารมณ์ดีแล้วก็ต้องอยากไปเยือนที่น้ำตกโอฮาอูแน่ๆ เพราะที่นี่เหมือนสนามเด็กเล่นของแมวน้ำเลยค่ะ โดยในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม เมื่อเหล่าแม่ๆของมันออกไปหาอาหาร แก๊งเด็กๆกว่า 3,000 ตัวก็จะมารวมตัวกันที่น้ำตกนี้ หัดว่ายน้ำ นอนเล่น หรืออ้าปากกินอากาศกันอย่างสบายใจ แถมไม่ต้องกลัวผู้ล่าในท้องทะเลอีกด้วยทำให้น้ำตกแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่เหล่าคนรักแมวน้ำจะไม่พลาด แต่น่าเสียดายที่หลังจากเกิดแผ่นดินไหวในปี 2016 ทำให้น้ำตกที่นี่ได้รับความเสียหายมาก และอันตรายเกินกว่าจะเข้าไปเยือนได้อีก <sighs> น่าเสียดายเหมือนกันนะ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยาก enjoy TopSib Box ที่เต็มไปด้วยขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย